อย่างเนี้ยข่อยรับอย่างเนี้ยข่อยกับ นั่นแหละ พี่น้องกับเบิ้งซอยข่อยแน่อะไรก็ได้เบิ้งซอยข่อยแน่เด้อตั้งเทื่อข่อยก็ รับหลายอย่างอยู่ รับหลายอย่างอยู่พยานฟินแลนด์นะบอสบิ๊กพยานฟินแลนด์รับหลายอย่างอยู่ บางทีมัน คุณแม่นกก็ให้แก เอฟ ซี จะดราม่าแกก็ให้แกเรียนรู้ไป เรียนรู้ตัวเนาะ ไงล่ะแม่ ให้บอกสุมือกับแม่ละเว้ย แนวใดบอกบ่เฮ็ดแนวใดเฮ็ดบ่บอก แนวใดเฮ็ดบ่แนวใดแนวใดบอกบ่เฮ็ดบอก แนวใดบอกแนวใดบอกบ่เฮ็ด แนวไหนบ่บอกเฮ็ดบอกโอ้ย จะทำยังไงดีนะ บอกโอ้ย เราก็เมื่อยอยู่ เป็นจังซาน ต้องระมัดระวังคำพูดเด้ แต่ว่าขันเราบอกไปแล้วมันเอาขึ้นมาได้เราก็ต้องรับแนวเราบอกเด้ อันนี้เขาก็แก่ใช้เราบ่ได้คือกัน เพราะเราก็อายุหลายแล้ว ขันเอฟขัน เอฟ ซีจัดการเราเขาก็ เขาว่าเขาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่า ข่อยกับแม่ข่อย มือหนึ่งพ่อกัน บ่ค่อยได้พ่อกันมาได้นะ อืม ขันข่อยได้เว้าแล้วข่อยเว้าเทื่อเดียวเท่านั้นแหละข่อยเว้าลำไรเพราะข่อยว่าข่อยบริหารคนนี่ข่อยใหญ่แล้วข่อยเฒ่าแล้วนี่ ข่อยยี่สิบสี่ปี ข่อยคือสิได้เว้าดูแท้เนาะ ก็ให้เราเรียนรู้ไปแล้ว เอฟ ซี สิตำนี้คอมเมนต์เราเราก็ นั่นแล้ว ห่วย อันเว้ากันเป็นกันเนี่ยนี่แวนมาบ่ได้เข้าข้างแม่เจ้าของเด้ เราเป็นจังซั่นเราก็ต้องรับเอาแล้วแล้วเราเอา ออกไปแล้วมัน ถึงหนึ่งคอนเทนต์สองพูดตลกแต่บางคนอาจจะไม่ตลกอย่างสิพี่น้องคันข่อยเว้ามันคนละอย่างเด้คันข่อยเว้าผู้บริหารเว้ามันคนละอย่างกับอันแม่ผู้บริหารเด้ เออ แต่ข่อยก็บอกอยู่ว่าอยู่เสื้อดีที่สุดอย่าไปหาว่าคอมเราอาจจะบ่คือหยังดอกบ่อาจจะบ่ได้คือบ้าแต่ว่าเราเว้าตลกมันม่วน แต่ว่ามวนของคนเฮามันบ่คือกันเนาะความม่วนมันก็จะบ่ผู้หนึงม่วนซ้ำนี่ผู้หนึงม่วนซ้ำนั่น เด้แต่ว่าคันข่อยเว้าตลกเนี่ยคันข่อยคันข่อยแซวเนี่ย มันบ่คือปืนแซวคันข่อยแซวเนี่ยมันเป็นตลกตลก เพราะข่อยมีทักษะในการแซว แต่ว่าแซวแบบบ่มีทักษะนี่มันคนที่สร้าง อืม อันนั้นข่อยก็ซอยบ่ได้แก้ ข่อยแก้ให้บ่ได้อีหลี เพราะข่อยบอกแล้วว่าหลายๆอย่างข่อยบอกไปเบิดแล้วที่ผู้เจ้าเมียนเขาก็ที่ผู้เจ้าเห็นน่ะข่อยบอกเบิดแล้วแต่ว่า ให้เพิ่นปรับเอาแก้เอา ข่อยก็เมื่อยอยู่ อืม ข่อยก็บอกทุกคนข่อยก็บ่ไหวข่อยก็เป็นประสาทเด้อ แต่บอกแล้วนะแต่ว่า ยังไงล่ะ เรียนรู้กันไปทุกคนต้องทุกคนทุกคนมีความคิดของตัวเองแต่ว่า สังคมจะขัดเกลา สังคมแต่ละคนสังคมของแต่ละบุคคลน่ะมันไม่เหมือนกัน บุคคลที่ทำงานอาชีพนี้เป็นอีกสังคมหนึ่งบุคคลที่ทำงานอาชีพอีกสังคมหนึ่งการพูดการจาเป็นเป็นสิ่งสำคัญบุคลิกการวางตัวยิ่งสำคัญมากๆคุณจะให้คนอื่นมาเคารพคุณคุณต้องวางตัวให้น่าเคารพก่อน อันนี้สิ่งที่ต้องมีเหมือนผมเนี่ย ทำไมคนในค่ายถึงยกมือไหว้ผมหมดทุกคน อายุเยอะกว่าผมสิบยี่สิบปีเขายกมือไหว้ผมเพราะอะไรล่ะเขาเคารพเราเขารักเราเขาเขาเห็นความน่าเคารพของเราของในตัวเราใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราจะแบบว่าทำไมคนนี้ไม่เคารพทำไมคนนี้ไม่รักฉันคนนี้ไม่นี่ฉัน คุณต้องมองตัวคุณก่อนว่าคุณทำยังไงให้คนอื่นเขามองมา การกระทำกับพฤติกรรมคำพูดสะท้อนตัวเราออกไป แล้วเราจะได้รับมาตามสิ่งที่เรา สิ่งที่เราเสือกไปสิ่งที่เราพูดออกไปสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปนั่นคือสิ่งที่เราได้รับคืนมาถ้าเรา ถ้าเราโยนหินออกไปอ่ะ เราก็ได้หินคืนมาถ้าเราโยน ลูกโป่งกลับไปเราก็ได้ลูกโป่งกลับมาถ้าเราโยนขนมเราก็ได้ขนมกลับคืนมาไหม แต่ถ้าเราโยนอะไรที่มันแบบ ตรงโยนอะไรออกไปอ่ะ ก็ได้อันนั้นคืนมาโยนก้อนหินออกไปคุณได้เค้กไม่ไม่ได้คุณไม่ได้เค้กคุณได้ก้อนหินกลับคืนมา นั่นแหละสิ่งที่คุณได้รับเพราะเรา